องค์สุรศรี ราชา ได้ครองศิลานคร เมื่ออยู่ในวัง บวรเหมือนอยู่อมรสวรรค์ มเหสี สวยสด ประสูติโอรสองค์แรกเหมือนโชคหนุน บุญจำแนกโอรสองค์แรกจากท่าน ดูรูปโฉมโน้มน้าว ดุจดังดาวกระเด็น เราอยากจะได้ ของเด่น เอามาเป็น ของขวัญ อยากตีกรุงฟุ้งเฟือง อยู่ที่เมืองเวียงฟ้า มันคงจะไม่ คารณา ต้องเมืองเวียงฟ้า เท่านั้น จะเหยียบเวียงฟ้าแผ่นดินทองเอามาเป็นของ กำนัน
เราสุรศักดิ์ อนุชาง อยู่กับเชษฐา เทียบที่
น้องพี่
ฝีมือกระเดือง ไอเรื่องความดีช่างสม ศักดิ์ศรี ทุกด้าน
ถ้าใครมาลู่ของสู้แค่แลเอาหัวชีวิตแลกลุกไหล ยอมถวายตัว ไม่กลัวความตายพี่ชีพถวายไม่หวั่น
เราในนามหานศึก ก็หานฮึกลาลอน จะออกไปสู้ ต่อกร ก็เพราะมีพร สวรรค์
ไม่ว่าเมืองนี้เมืองไหน ขอเพียงทรงชัยบัญชา จะขอร่วมฟันฝ่าหากมีใครกล้าปิดกัน
พูดกันในเรื่อง การศึกก้าวก็เพิ่มพึกอาสา จะขอเหยียบแคว้น เวียงฟ้า มันคงไม่มา มันคงไม่มี ทางสู้คงง่ายเหมือนหมู ชิ้นมัน ถวายบังคมเสด็จพี่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้า พระองค์ทั้งสองพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพี่ค่ะฝ่าพระบาท
รางวัลด้านหน้าเวทีด้านข้างด้วยนะครับของใครบ้างก็ มองดูนะครับด้านหน้าเวทีด้านนู้นด้วยครับขอบคุณนะครับขอเวลากันนิดนึงนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ สำหรับรางวัลนะครับจากทุกท่านนะครับที่
ขอบคุณครับ
มอบให้กับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศิลปินที่ท่านชอบท่านรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลโนรายนะครับ มอบไปกับเพลงของตัววันเกิดของตัวไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับลุง
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอเวลากันนิดนึงครับ ขอบคุณรางวัลมอบกับเพลงน้องบอลฝาก ซิงเกิลใหม่น้องบอลไปด้วยนะครับ
ครับ
น่ารักแค่กับเธอนะครับพี่น้อง แต่ไม่รู้เธอคนไหนนะครับ
ว้าวให้กับเธอทุกคนครับ
เธอทุกคนเลย พี่อัน ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่เมย์นะครับขอบคุณ รางวัลออนไลน์
ขอบคุณนะครับอ้าวมอบให้กับเพลงน้องอั๋นจากเมืองชาละวันนะครับนี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
น้องชายของเพลงน้องเอส
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ทุก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ท่าน เชิญครับผม
ขอบคุณครับ
เจริญสุขเถิดอนุชาของพี่
รับราชการเสด็จพี่
พร้อมทั้งเราคุณทหารของข้าทุกคน
พระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากที่มาขึ้นเฝ้าเราพร้อมกันในวันนี้ ประการสำคัญ ที่พี่เรียกให้พวกเจ้ามาขึ้นเฝ้า เนื่องด้วยมีข่าวดี จะประกาศให้ทุกคนในสถานที่นี้ได้รับทราบ ตอนนี้พระมเหสีของเรา ได้ให้ประสูติราชโอรสให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมราชโอรสของพี่ เกิดมามีปานแดงที่ใบหน้า
มีปานแดง
พี่เลยตั้งชื่อเป็นสิริมงคลแก่ราชบุตรว่านรสิงห์หน้าปาน เจ้าคิดเห็นเป็นประการใดน้องพี่
ขอเดชะเสด็จพี่กระหม่อมฉันเองนั้นเห็นสมควรแล้วและสิ่งที่สำคัญกระหม่อมฉันคิดว่าการที่หลานนั้นมีปานแดงเปรียบเสมือนเด็กที่มีบุญญาธิการลงมาสุติสืบต่อไปในภายภาคหน้าจะต้องยิ่งใหญ่ทั่วทั้ง12ปันนาอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากน้องพี่
ขอเดชะฝ่าบาท ถ้าองค์ราชบุตรมีบุญญาธิการเช่นนี้ กระหม่อมอยากให้ทั่วทั้ง12ปันนาต่างประจักษ์ด้วยบุญบารมีขององค์ราชบุตรพระองค์ควรหาของขวัญชิ้นใหญ่ๆโตๆเพื่อเป็นของขวัญในวันประสูติให้กับองค์ราชบุตรนะพุทธเจ้าค่ะ
เห็นดีด้วย
ขอเดชะฝ่าพระบาท ก็ผมฉันเห็นด้วยนะพี่ค่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่ๆโตๆไม่มีสิ่งอื่นใดจะสำคัญกว่าผืนแผ่นดินเวียงฟ้าแล้วพี่ค่ะฝ่าพระบาท
ใช่พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน พื้นแผ่นดินเวียงฟ้าอุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารเหมาะแล้วที่เราจะนำมาเป็นเมืองขึ้นนะพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเต้ากระหม่อมว่าเล่นศึกเลยพะยะค่ะ นั่นสินะ จะมีผืนแผ่นดินใดอีกแล้วที่จะเหมาะสมเป็นของขวัญให้กับราชบุตรของข้าเท่ากับผืนแผ่นดินเวียงฟ้า ดี ถ้าหากเป็นเช่นนั้นอนุชาพี่
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
สั่งให้ทหารทุกหน่วยกองของเราจัดเตรียมกองทัพ วันนี้พี่จะเดินทาง บุกเข้ายึดผืนแผ่นดินเวียงฟ้า เอากลางแผ่นดินใจเมืองเวียงฟ้า สร้างขึ้นเป็นปราสาทสามฤดูเป็นของขวัญวันประสูติให้กับราชบุตรของพี่ให้จงได้
รับได้เก้าพี่ค่ะ
รับด้วยเกล้า พระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้า
เชิญเสด็จเลยพี่ค่ะฝ่าบาท
จัดเตรียมกองทัพให้พร้อมทุกคน
จงฟังคำสัตย์อรรถรสกูจะกำหนด ชิงบัลลังก์ ถ้าหากแม้นว่า สมหวัง ก็คงได้นั่งตีคิม
ถ้าคิดจะเล่น การเมืองเราควรเรียนเรื่องหมากรุก เราควรเดินหมากกันให้สนุก แล้วหา ทางบุกนิ่มๆ
ทั้งมาเม็ดคุณโคนก็อย่าให้โดนพลุกขาด ถ้าหากมันเดินเต็มขาดก็ จับมันฟาดให้อิ่ม
หากมันหยุดเราแย่ ถ้าหากมันแย่ เราย้าย
พอได้ท่า ตาสุดท้ายก็จับเปียงไอ เข้าทิม
เอามาไปลุกแล้วบุกในเรืออย่าให้ มันเหลือ ตาลิม
ยกกองทัพได้
เชิญเสด็จ
อ้า
เชิญเสด็จพี่ค่ะฝ่าบาท
วเฮ้
ท่านราชครูเดี๋ยวพาไปเราไปเปลี่ยนไม้ด้วย
สุรศรีราชาครับตอนนี้แห่งเมืองศิลานคร มุ่งหน้าสู่พื้นแผ่นดินของเวียงฟ้า ต้องการอยากจะได้พื้นแผ่นดินกลางใจเมือง เป็นของขวัญ ให้กับราชบุตรของพระองค์